สวัสดีค่ะ วันนี้จ๋าก็มาอยู่ที่ภูเก็ตนะคะจ๋าจะมาซื้อทุเรียนหมอนทองกันนะคะ กิโลละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็มีไม้มีอะไรให้เราเคาะด้วยนะคะ เราก็เคาะเคาะเคาะดูค่ะ กิโลละถูกมากเลยค่ะ คือเยอะกองเป็นพะเนินเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะ อีกตรงนู้นตรงนู้น แล้วก็ข้างหน้าก็มีอีกนะคะ จะมีหมอนทองกิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ ชะนีจะกิโลละ หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะคะ นี่ค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆมากเลยค่ะ เราก็เคาะเลือกได้ฟรีสไตล์เลยค่ะ ใครอยากได้ลูกไหนก็เคาะได้เลยค่ะ ใครที่เป็น สายทุเรียนห้ามพลาดนะคะ ถ้ามาภูเก็ตก็แวะมาได้เลยนะคะ นี่ คนก็จะเยอะเยอะมากเลยค่ะ ผลไม้วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะคะ คนเยอะมากค่ะ ผลไม้อื่นก็มีนะคะ เงาะ มังคุด เอ่อ ตรงนู้นมะม่วง แอปเปิลสาลี่ แก้วมังกรมีเยอะมากค่ะ จะเป็นอาหารหรือว่าขนม อุปกรณ์ พวกหม้อ พวกชุด อะไรมีเยอะแยะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เคาะไปเรื่อยนะคะ ใครชอบแบบไหนอ่ะ เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ เขาไม่ได้มาจ้องมาอะไรเรา ไม่มีใครมาแบบคอยสังเกตเราหรือว่าอะไร เราเลือกได้ตามสบายเลยค่ะ ชอบตรงไหนนี่ค่ะ เป็นโซนผลไม้ ข้างหลังนู่นก็เป็นโซนผักสดนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ถ้าใครมาก็แวะมาได้นะคะ ที่ซุปเปอร์ชิปสาขาภูเก็ตนะคะ แต่ว่าจะติดตรงที่จะว่ามันมันค่อนข้างอากาศร้อนนะคะ เป็นเป็นห้างสรรพสินค้าที่ไม่มีไม่ได้ติดแอร์ค่ะ เป็นแบบมีพัดลมแต่ไม่ได้มีพัดลมทุกจุดนะคะ มันก็จะร้อนหน่อยๆค่ะ ชาวต่างชาติมาเยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะจีนนะคะ จีนจะมาเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมียาขายด้วยนะคะ มียา มีครีม มีแป้งพวกของใช้ในครัวเรือนต่างๆ มีเยอะเลยค่ะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ถูกมากเลยค่ะนี่ อยากได้ลูกประมาณไหนก็ ก็มีหมดค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ